สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดการถูกใจบวกติดตามแฟนเพจเนาะสำหรับใครที่เปิดเพจใหม่มาแล้วนะคะ อยากได้ยอดผู้ติดตามเยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็ เค เอ็ม Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อน วิธีการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตอนนี้ได้เลยข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันแบบนี้เลยนะ และวันนี้นะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วต่อมาให้เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ หลากหลายราคาสามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์แฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สิบเอ็ด บาทเองนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะคะ True Money Wallet และก็ Cryptocurrency นะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะคะ Instagram Telegram Twitter Threads นะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีให้เลือกถึงสองช่องทางกันเลยก็จะมีทั้งนี้เลยค่ะตัวช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ไลน์นะคะ และช่องทางต่อมานะคะ ในการแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ และช่องทางสุดท้ายของเราซีรีส์หนังจีนนะคะใครที่เข้ามาใช้งานครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปได้รับชมฟรีๆเลยซีรีส์หนังจีนหนังจีนนะคะ ตลอดชีพเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะคะ ก็ลองเข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สามร้อยสามสิบห้า เรื่องกันเลย ก็มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับมาดูตอนนี้เพจของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ เก้าสิบแปด ถูกใจกับ เก้าสิบแปด ผู้ติดตาม ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ และในและตอนนี้นะคะ เรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถูกใจกับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ